อย่าลืมสิ่งนี้ต้องพกไว้ในกระเป๋าเงิน ยิ่งพกยิ่งรวย ดูดทรัพย์รับโชครวยล้นมือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ คุณเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเล็กๆบางอย่าง ที่ถ้าคุณนำมันมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณมันจะเปลี่ยนกระแสการเงินในชีวิตคุณอย่างถาวร สิ่งนั้นไม่ได้มีราคาแพง ไม่ได้ขายตามห้าง ไม่ได้ต้องใช้คาถาใดๆ แต่เมื่อมันได้เข้าไปอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของใครก็ตาม มันจะปลุกพลังเงินที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมา มันเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดทรัพย์เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย หลายคนเคยพูดว่า ผมทำงานหนักแค่ไหนเงินก็ไม่เหลือฉันหาเงินได้มาเท่าไหร่ก็หายไปหมดทุกที ชีวิตมันจนซ้ำจนซาก ทั้งที่ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไร คำถามคือปัญหาอยู่ที่ไหน บางคนไปมูตามคนอื่นแต่ไม่เห็นผล บางคนไหว้พระทุกวันแต่เงินยังเข้าเข้าออกออกไม่มั่นคง บางคนเชื่อว่าโชคคือเรื่องฟ้าลิขิต แต่วันนี้เราอยากให้คุณลองฟังอีกด้านหนึ่งของความลับ ความลับที่โบราณอาจารย์บางท่านเก็บไว้ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะ นั่นคือศาสตร์ของสิ่งที่ต้องใส่ในกระเป๋าสตางค์ เพื่อเปลี่ยนพลังเงินที่เคยนิ่ง ให้เคลื่อนไหว เพื่อเปิดกระแสโชคลาภที่เคยติด ให้หลั่งไหลไม่ขาดมือ และไม่ใช่แค่เงินเท่านั้น สิ่งที่ตามมาคือโอกาสผู้คนที่อยากมอบความช่วยเหลือ ลูกค้าที่ยอมจ่ายเงิน ไม่ต้องต่อรอง คนรักที่อยากสนับสนุน และจิตใจของคุณเองจะกลับมามีพลังมีศรัทธา และมีแรงบันดาลใจใหม่อีกครั้ง เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ของธรรมดา แต่มันคือตัวเปิดทางของชีวิต มันคือสิ่งที่คนรวยหลายคนรู้แต่ไม่เคยบอกมันคือสิ่งที่คนจนไม่เคยรู้ จึงยิ่งจนซ้ำซาก วันนี้คุณจะได้รู้ว่ามีอะไรที่ควรใส่ในกระเป๋าสตางค์ เพื่อให้คุณไม่มีวันยากจนอีกต่อไป ถ้าคุณพร้อม เราจะเริ่มเปิดความลับนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าไม่ใช่ทุกใบที่เรียกว่ากระเป๋าสตางค์จะเก็บเงินได้ดีและไม่ใช่ทุกคนที่พกเงินสดไว้จะเก็บทรัพย์ไว้ได้นาน เพราะเงินมีชีวิต มีการเคลื่อนไหว มีการสั่นสะเทือน มีความรู้สึก เวลาเราใช้เงินโดยไม่มีเจตนาดี มันจำ เวลาเราพับเงินไว้มั่วๆขยำขยำ มันสะท้อนว่าเราดูถูกดูแคลนมัน และถ้ากระเป๋าเงินของเราว่างเปล่า ไม่มีพลัง ไม่มีจิต จักรวาลก็จะตอบกลับมาว่า ยังไม่พร้อมจะรับ ดังนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยนกระเป๋าเงินธรรมดาให้กลายเป็นแหล่งดูดเงิน แหล่งเก็บทรัพย์ คือของบางอย่างที่เรียกกันว่าวัตถุเรียกเงิน และสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่มันคือของจริง ที่ทำให้พลังเงินขยับตัว ทำให้โชคดีไหลมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณไม่จนอีกเลย ตั้งแต่วันใส่มันลงไป ส้มเขียวหวานสิ่งที่หนึ่ง เปลือกมะนาวแห้งที่ผ่านพิธี นี่อาจฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่เปลือกมะนาวที่แห้งดีแล้ว และผ่านพิธีขอเงินโชคลาภ คือหนึ่งในของที่พลังแรงมาก ตามตำราโบราณในสมัยก่อน ชาวบ้านที่ไม่มีเงินจะพกเหรียญทอง จะใช้เปลือกมะนาวแห้งที่ผ่านการอธิษฐานเก็บไว้ในผ้าขาวเล็กๆ และพกไว้ในถุงเงิน หรือกระเป๋าผ้าแทน ว่ากันว่ามะนาวมีธาตุเปรี้ยวแรง และดูดซับพลังงานได้ดี เมื่อปลุกเสกแล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กพลังงานเงิน หากคุณจะทำใช้วิธีง่ายๆ คือให้บีบมะนาวด้วยมือขวา ในเช้าวันพฤหัสบดี ขณะใจสงบ เก็บเปลือกไว้ให้แห้ง จากนั้นห่อด้วยกระดาษสีทอง หรือผ้าขาวสะอาด แล้วอธิษฐานว่า ขอให้สิ่งนี้ดูดซับ ดูดโชค ดูดงานดีๆ เข้ามาในกระเป๋านี้ไม่ขาดสาย เงินทองจงไหลมา อย่าให้ข้าพเจ้าจนอีกต่อไป แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ตรงซ่องลึกสุด อย่าเอาออกบ่อยๆ อย่าทิ้ง อย่าขยำ เพราะมันเก็บแรงสั่นสะเทือนเงินไว้ ธนบัตรมีสัญลักษณ์สกุลเงินเยน สิ่งที่สอง ธนบัตรเลขมงคล เคยมีคนถามว่าเงินจะเรียกเงินได้ไหม คำตอบได้แน่นอน แต่ไม่ใช่ทุกใบ ธนบัตรที่มีพลังพิเศษ คือธนบัตรที่เลขตรงกับดวงของคุณ เช่น ถ้าเกิดในวันอาทิตย์เลขที่เหมาะคือ หนึ่งเก้า ถ้าเกิดในวันจันทร์เลขมงคลคือ สองห้า ถ้าเกิดในวันพุธกลางวัน เลขที่ส่งพลังคือ สี่หก ถ้าเกิดในวันเสาร์เลขที่ดีมากคือ แปดห้า ให้สังเกตเลขท้ายธนบัตรหรือเลขซีเรียล ถ้าคุณได้แบงค์ที่มีเลขมงคลตรงกับวันเกิดคุณ อย่าใช้เด็ดขาดให้เก็บไว้ เพราะมันจะกลายเป็นพลังแม่เหล็กเงิน ที่ดูดธนบัตรใบอื่นๆเข้ามาเรื่อยๆ มีคนหลายคนทำแบบนี้แล้วเล่าว่าจากเงินที่ไม่เคยอยู่ กลับมีเงินเก็บครั้งแรกในชีวิต บางคนเคยจนมากแต่หลังจากเก็บแบงค์เลข เก้าเก้าเก้า ไว้ในกระเป๋าสตางค์ กลับมีโชคจากการขายออนไลน์ แบบที่ไม่เคยได้มาก่อนเลย สิ่งที่สามถุงแดงใส่เหรียญเก้าเหรียญ นี่คือหนึ่งในของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ในสายฮวงจุ้ย เพราะเลขเก้าคือพลังแห่งความต่อเนื่อง ความสำเร็จ ส่วนสีแดงคือสีที่ขับพลังหยาง พลังแห่งโชคเสน่ห์ และพลังเงินให้ตื่น เหรียญเก้าเหรียญควรเป็นเหรียญที่มีความหมายดี เช่นเหรียญที่คุณเก็บได้วันโชคดี เหรียญบาทรุ่นเก่า เหรียญที่คนให้ด้วยความอวยพร หรือเหรียญที่คุณได้จากวัดศักดิ์สิทธิ์ ให้นำมาใส่ในถุงแดงเล็กๆ พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ บางคนจะวางไว้ใต้แบงค์หลักๆที่ใช้ประจำ ทุกครั้งที่เปิดกระเป๋าออกพลังของเหรียญจะสะกิดพลังเงินรอบตัวคุณ ให้ไหลมา บางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในกระเป๋าสตางค์เด็ดขาด เพราะไม่ใช่แค่ไม่ช่วยเรื่องเงิน แต่กลับดูดเงินออกไปอย่างเงียบๆ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเงินหายไปโดยไม่รู้ตัว รายรับเข้ามาเท่าไหร่ก็หมดไม่เหลือ เครื่องหมายกากบาทห้ามใส่สิ่งเหล่านี้ในกระเป๋าสตางค์ ถ้าไม่อยากจนซ้ำซาก ใบเสร็จที่จ่ายเงินไปแล้วหลายคนมีนิสัยพับใบเสร็จใส่กระเป๋าเงิน หลังซื้อของ เพราะคิดว่าเผื่อเอาไว้ตรวจสอบ หรือเอาไว้ดูรายการ แต่ในทางพลังงานใบเสร็จคือหลักฐานแห่งการจ่ายออก ยิ่งเก็บไว้ในกระเป๋านานเท่าไหร่ มันยิ่งกลายเป็นสัญญาณว่าเงินจากกระเป๋านี้มีแต่ไหลออก ในพลังงานเงินใบเสร็จเก่าคือพลังถ่วง เหมือนการสะสมความสูญเสียเล็กๆเอาไว้ แม้จะเป็นใบแค่สิบห้าบาทจากเซเว่น แต่เมื่อมีหลายๆใบรวมกัน มันคือพลังขับเงิน ที่ดึงดูดให้เงินไหลออกไม่หยุด เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ให้เป็นพฤติกรรมโดยการถ่ายภาพใบเสร็จเก็บไว้ในมือถือ แล้วทิ้งใบจริงทันที อย่าใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เด็ดขาด บัตรหมดอายุหรือบัตรที่ไม่ใช้แล้ว บัตรสะสมแต้ม บัตรสมาชิก บัตรเดบิตที่เมื่อหมดอายุ แม้จะดูไม่เกี่ยวกับเงินโดยตรง แต่ถ้ามันตายแล้วคือไม่มีพลัง มันจะดึงดูดพลังโดยรวมของกระเป๋าสตางค์ให้ถ่วงลงทันที ลองเปิดกระเป๋าเงินของคุณตอนนี้ดูมีบัตรเก่าที่ไม่ใช้งานอยู่หรือไม่ หากมีให้ทิ้งทันที หรือแยกไว้ในกระเป๋าอีกใบ ที่ไม่ใช่กระเป๋าเก็บเงิน เพราะกระเป๋าเงินต้องสะอาดโล่งและพร้อมรับเงินใหม่เท่านั้น สาม รูปภาพของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต บางคนพกรูปแฟน รูปลูก รูปผู้ที่มีพระคุณไว้ในกระเป๋าสตางค์ ซึ่งไม่ผิดหากเป็นการเก็บเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ แต่หากพวกรูปคนที่จากไปแล้ว หรือคนที่เรารู้สึกทุกข์ใจ เมื่อนึกถึงรูปนั้น จะกลายเป็นพลังงานถ่วง อารมณ์ และส่งผลทางจิตแบบที่เราไม่รู้ตัว ยิ่งถ้าเก็บรูปใครไว้โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว เช่นแอบถ่าย หรือเก็บด้วยความรู้สึกผิดหวัง คิดถึงเศร้าใจมันจะทำให้กระเป๋าเงินนั้นกลายเป็นแหล่งเก็บคลื่นเศร้า ซึ่งเป็นพลังตรงข้ามกับความมั่นคง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่หากอยากเก็บรูปจริงๆ ให้เก็บเฉพาะรูปที่ทำให้คุณยิ้ม และควรเก็บในรูปแบบที่อยู่ในกระเป๋าแยกไม่ปะปนกับช่องเงิน เงินขาดเงินฉีกเงินปลอม นี่เป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม แต่ถือเป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาด ตามศาสตร์ของโชคลาภเงินที่ขาดฉีก เปื้อนเลือด เปื้อนสิ่งสกปรก หรือแม้แต่เงินปลอมจะสร้างพลังงานลบในกระเป๋าสตางค์ เพราะมันคือภาพสะท้อนของความไม่สมบูรณ์ และจักรวาลมองว่าคุณยังไม่พร้อมรับเงินที่มีคุณภาพ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ หากคุณได้รับเงินขาดรีบไปแลกที่ธนาคารทันที อย่าเก็บไว้ในกระเป๋าแม้แต่วันเดียว หากคุณใช้เงินปลอมเล่นหรือตั้งใจเก็บไว้ดูเล่น ให้เก็บแยกอย่าให้มันสัมผัสกับกระเป๋าเงินของคุณโดยเด็ดขาด ตัวอย่างชีวิตจริงจากคนหมดตัวสู่เจ้าของคลินิกเสริมความงาม คุณเอเคยเป็นช่างเสริมสวยอยู่ห้องเช่าเล็กๆ รายได้วันละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท บางวันไม่มีลูกค้าเลย เธอเล่าว่าตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่าเงินไม่เข้าชีวิตเพราะอะไร ฉันไหว้พระทำบุญทำงานหนักทุกวัน แต่กระเป๋าสตางค์ของฉันเต็มไปด้วยของแปลกๆ มีทั้งใบเสร็จร้านกาแฟบัตรที่หมดอายุ ตั้งแต่สามปีที่แล้ว แถมยังมีรูปแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้ว แต่ยังไม่ลบ พอได้รู้ว่าทั้งหมดมันขวางพลังเงิน ฉันล้างกระเป๋าทิ้งทุกอย่าง เธอเล่าว่าแค่เจ็ดวัน หลังจากที่ใส่เปลือกมะนาวแห้งลงในกระเป๋าสตางค์ พร้อมกับแบงค์เลขมงคลที่มีเลขหกซ้ำสามตัว ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแบบไม่ทันตั้งตัว เธอได้รับเงินกู้จากญาติที่ไม่เคยช่วย เปิดร้านใหม่ทำโปรได้ลูกค้าเยอะ มีคนมาซื้อคอร์สล่วงหน้าเป็นแสน และไม่นานก็มีโอกาสเปิดคลินิกเป็นของตัวเอง ตอนนี้ฉันยังเก็บเปลือกมะนาวลูกเดิมไว้ในกระเป๋า ไม่เคยทิ้งเลย เธอกล่าว คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่เงินอยู่กับตัวได้นาน ไม่ได้เป็นคนที่หาเงินเก่งที่สุดในโลก แต่พวกมีจิตที่รับเงินได้อย่างมั่นคง ถ้าเปรียบเงินเป็นกระแสน้ำ บางคน ก็ตักแล้วไหลผ่านมือไปหมด แต่บางคนแค่เอาฝ่ามือรองไว้น้ำก็เต็มตลิ่งไม่ขาดสาย นี่แหละคือหัวใจสำคัญของการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในกระเป๋าสตางค์ เพราะมันคือการบอกกับพลังงานรอบตัวว่าฉันพร้อมรับ ฉันเคารพ ฉันรักสิ่งที่ฉันมี ฉันขอบคุณสำหรับเงินที่ยังไม่มา และขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ หลายคนเมื่อฟังคลิปนี้ถึงตอนนี้ อาจเริ่มรู้แล้วว่าความจนไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้ มันคือพลังงานบางอย่างที่ติดอยู่รอบตัวเรา มันคือความรู้สึกหดหู่ หมดหวังที่ฝังลึกในจิต มันคือการที่เรามองเงินเป็นสิ่งที่ไกลตัว เป็นสิ่งที่ยากเกินจะคว้า และนั่นแหละคือสิ่งที่ ทำให้เงินไม่อยากอยู่กับเรา เพราะเงินไม่ได้เลือกคนที่ฉลาดที่สุด หรือขยันที่สุดเท่านั้น แต่เงินเลือกคนที่เปิดใจที่สุด คนที่เคารพพลังของมันที่สุด และคนที่ใช้มันด้วยความรู้คุณที่สุด เมื่อคุณใส่ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงในกระเป๋าสตางค์ ไม่ใช่แค่แค่พิธีกรรม แต่มันคือการปลุกพลังในตัวคุณ ทุกครั้งที่คุณหยิบกระเป๋าออกมา มันคือการเตือนตัวเองว่าเรามีคุณค่า เราคู่ควรกับความมั่งคั่ง เราสมควรได้รับสิ่งดีๆ เราไม่จำเป็นต้องจน เพราะโชคชะตาอีกต่อไป เราสามารถเขียนโชคชะตาใหม่ด้วยมือของเรา เริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างการทำให้กระเป๋าสตางค์กลายเป็นที่สถิตของพลังงานเงินที่ดี และขอให้คุณจำไว้ว่า อย่าใช้กระเป๋าสตางค์เก่าขาด ไม่สะอาดหรือมีซิปเสีย เพราะมันเปรียบเหมือนบ้านของเงิน ถ้าบ้านดูทรุดโทรมแคบและไม่อบอุ่น เงินก็ไม่อยากเข้ามาอยู่ เงินต้องการที่พักที่สะอาดสว่าง และเต็มไปด้วยพลังแห่งความพร้อม นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนบางคน เปลี่ยนแค่กระเป๋าสตางค์แต่กลับเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต ใครที่คิดว่าสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมด เป็นเพียงความเชื่อก็ไม่ผิด เพราะพลังของความเชื่อคือหลักฐานของทุกการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้ ไม่มีมหาเศรษฐีคนใด ที่ไม่เคยศรัทธาในพลัง และมองไม่เห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการตั้งจิตแล้วจิตนั้นก็จะขยายพลังไปดึงดูดโอกาสเงินทองผู้คน และเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับความศรัทธานั้น มาสู่ชีวิตคุณอย่างน่าอัศจรรย์ และตอนนี้คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ให้กลายเป็นแหล่งพลังงานเงินพร้อมหรือยัง ที่จะหยิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชิ้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเปลือกมะนาวแห้ง ธนบัตรเลขมงคล หรือเหรียญแห่งโชค ใส่ไว้ในกระเป๋าโดยไม่ลังเล พร้อมหรือยังที่จะเปิดประตูใหม่ของชีวิต โดยไม่ยึดติดกับอดีตที่จนเจ็บและผิดหวัง ถ้าพร้อมแล้วขณะที่คุณพับสิ่งเหล่านั้นใส่กระเป๋า ให้พูดกับตัวเองเบาๆว่าจากนี้ไปฉันจะไม่มีวันยากจนอีกต่อไป ขอให้พลังทั้งหมดที่คุณได้ฟัง และทำตามในวันนี้ เริ่มทำงานในนาทีนี้ ขอให้มันไหลเวียนเข้าสู่ชีวิตคุณ ในรูปแบบของโชคลาภที่จับต้องได้ ขอให้คุณได้เจอผู้คนใหม่ ที่พาคุณไปยังชีวิตที่ดีกว่า ขอให้เงินทองไม่เพียงแต่ไหลมา แต่ยังอยู่กับคุณอย่างสง่างามและมั่นคง เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อจน คุณเกิดมาเพื่อรับความมั่งคั่ง ที่จักรวาลจัดเตรียมไว้ให้ตั้งแต่แรกแล้ว ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ